ครับหลังจากที่ผมได้พาน้องๆนักศึกษา เดินดู ต้นฝรั่ง ว่า วิธีการดูแล แบบปลอดสารพิษ โดยที่ใช้สารนาดี เสริมสร้างผลิตภัณฑ์ 2551 ดูแลแบบปลอดสารพิษมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะพาน้องๆมา ชมวิธีการตอนฝรั่งเพื่อเสริมรายได้หรือขยายพันธุ์ กันต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวนี่เราที่เราเตรียมไว้ต้อง เอานำไปแช่น้ำก่อน1คืน
อ๋อ
โดยที่ผสมสาร RD 251
เอาผสมอันนี้ลงไปในน้ำด้วยแล้วก็เอาแช่
ครับ 1 ถังเราก็จะใช้ประมาณ3 cc ถึง 5 cc
คนหนึ่ง อ๋อ
3 ถึง 5 ซีซี
ใช่แช่ไว้1คืน พอหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีถุงนะครับถุงเราก็จะ ใช้ขนาด 3x5 เนาะ
3 คูณ 5
ใช่
ใช้ถุงหิ้วแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับมันจะมีอากาศ
อ๋อ
อืม
เราต้องใช้ถุงแบบนี้ขนาดนี้ครับ ขุยมะพร้าวเราก็ต้องเอานำมาปั้นให้พอหมาดๆนะ บีบน้ำออก
ต้องบีบน้ำออก
ใช่ให้พอหมาดๆแล้วก็จะยัดเข้าไปในถุง แล้วก็จะบีบน้ำออกให้มันหมาดๆยัดเข้าไป ให้แน่น ก็จะได้พอประมาณนี้นะ เราก็จะมี เชือกฟาง
เช็คฟาง
เราก็จะใช้เชือกฟางมัดปากถุง
อ๋อ
ใช้ยางมัดแกงได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้อีก
ยางเพราะนานๆไปมันโดนแดดโดนอะไรก็จะขาด
อ๋อมันจะคลายมันจะเด้ง
เปื่อยขาด
อ๋อ
ออก
เปื่อยขาด
เออ
ว่าง
เออนาน
<laughs> แล้วอันนี้ไม่ขาดเหรอ
แน่นเกิน
อันนี้มัดไม่ดี
อ๋อ
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะไปดู กิ่ง ที่เราจะใช้ในการตอน
อ๋อค่ะ
อันนี้ไปได้ไหม
อันนั้นเอาไว้นั่นก่อน
โอเค
กิ่งที่เราจะตอนเราก็ต้องเรียกดู กิ่งที่ไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไปก็จะประมาณนี้นะ นี่
สังเกตยังไงอะคะ
สังเกตดูสีผิวเปียก
อืม
ไอ้ยังถ้าผิวแบบนี้มันจะแก่ แล้วก็อ่อนเกินไปก็จะมันจะเป็นแบบนี้อ่อน
อืม
นี่ประมาณหนุ่มกำลังพอดีแล้วเราก็จะเรียกตรงที่เราจะตอน เขาจะมีสีน้ำตาลเราเรียกลงมา นี่ข้อที่สี่ นี่เราก็เอาใบออก
3 4 รูด
โดยที่มีมีดคัตเตอร์ ระหว่างปากแผลข้างล่างกับข้างบนห่างกันนิ้วนึง เราจะเอานี้กรีดไปเบาๆนะครับรอบๆก่อน แล้วก็ข้างล่างข้างบนห่างกันนิ้วนึง แล้วเราก็จะกรีดผ่ากลาง เพื่อที่จะเอา
อืมเอาเปลือกมันออก
เปียกมันออก
เอาเปียก
แล้วเราก็ลอก ออก
เอาออกให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเรา พอออกปุ๊บเราก็จะขูดไอ้ตัวเยื่อหุ้มออก โดยวิธีการขูดลงอะไรขูดตรงนี้ให้รอบๆ ทำไมต้องขูด เพราะต้องตัด ไม่ให้น้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยง ข้างบน เพื่อที่จะให้เขามาหล่อเลี้ยงตรงนี้เพื่อจะออกราก
อ๋อ
อืม
แล้วข้างบนจะตายไหมคะใบข้างบน
ไม่ตายครับ ก็ไม่ยากเนาะ พอทำได้ไหม น่าจะได้นะ
น่าจะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทดลองเอาไปทำที่บ้านดูที่บ้านปลูกไหมฝรั่งหรือมะนาว
มีต้นมะนาว
มีต้นมะนาว
มะนาวก็ทำได้นะ จะได้มีรายได้ขายได้ด้วย
ถ้านานไหมคะกว่ามันจะติดกิ่ง
ก็ 45 วันถึง 50 วันที่เขาจะแตกรากออกมา
อืม
เดือนกว่า
ใช่ พอขูดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะ นำถุงที่เราใส่ปุ๋ยมะพร้าวเตรียมไว้ เพื่อมาผ่านะครับ ไม้ออก เมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บเราก็ ใส่ โอบให้มิดตัวนี้นะ
แล้วก็มัดใช่ไหมคะ
มัดด้วยเชือกฟางเอาน้องลองมัด ไหม
ลองไหม
มัดแน่น
มัดเลยลองดู
มัดอย่างนี้
นั่นนะมัดข้างล่างข้างบนมีจะมีสอง
อ๋อมีสองอัน
ใช่มัดข้างล่างข้างบนเอาดึงให้แน่น มัดขอดใส่กันรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ดึงให้แน่น
ๆมัด
นี่แหละค่ะ
มัด
มัดเลยมัด
แล้วก็ดึงแน่นๆแน่นๆอ่ะแน่นมากๆเลยอะ
นั่นแหละแล้วก็ดึงให้แน่น แล้วก็มัดให้ซ้ำอีกทีนึง
แล้วก็มัดซ้ำอีกรอบหนึ่ง
โอเค
โอเค
แล้วก็มาอีกเช่นมัดข้างล่าง
เส้นหนึ่งมาข้างล่าง
ตัวนั้นแหละ เอา ดึงเลยดึงให้แน่นเลย แล้วก็มัดซ้ำอีกรอบนึง ครับ แค่นี้เราก็จะได้หนึ่งกิ่งละ
อืม
ไม่ยากเนาะพอทำได้
อืม
ไป
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ทำได้
ทดลองไหม ทดลองสักกิ่งเนาะ เดี๋ยวเราเรียกดูกิ่ง ว่ากิ่งนี้ก็ พอได้อยู่ เอากิ่งนี้เลยนี่
อ่ะ
ตรงนี้
อ่ะเลิฟไหมเลิฟลองไหม
อ่ะลองดู
อ๋อ
เราจะกรีดรอบๆมาโดยกรีด
ที่เป็น
ตรงนี้
เบาๆใช่
ขีดเบาๆนะอย่าให้ขาดนะ
แล้วก็ข้างบน โอเคแล้วก็
ก็ประมาณนี้
ใช่ แล้วก็ผ่ากลางกรีดกลางกัน กรีดไปเบาๆแล้วลากเบาๆ แล้วก็ ลอกเปียกออก
ลอกปีกออก
ระวังนะ
ระวังมีดเข้ามือด้วย
นั่นแหละ
ค่อยๆ
ก็ง่ายอยู่นะเนาะ
ก็ไม่ยากเนาะ
ใช่
อืม
ทีนี้เราก็จะขูดเอาเยื่อเขาออก
อ๋อขูดข้างล่าง
ขูดลงครับขูดจากข้างบนลงล่าง ขูดให้ถึงเนื้อขาวเลย
อืม
ขูดให้รอบ นี่เนี่ยเป็นอาชีพที่หารายได้ได้แบบสบายสบาย
ใช่
เวลาว่างหยุดเรียน
ไปรับจ้างตอนกิ่ง
ได้รับจ้างก็ได้เราตอนขายก็ได้ รอบหรือยัง
รอบแล้ว
รอบแล้วเราก็
ดึงออก
เอากรีด
เอาตัวนี้ออกนิดนึง
อืม
เมื่อได้แล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวที่เราใส่ถุง
มากรีดแล้วก็มัด
ขึ้นมาผ่า
ผ่าเลย
ใช่ผ่ากลางเลย
ผ่าครึ่ง
ผ่ากลาง แล้วก็เอาเชือกรัด
โอเค
เล็บช่วยหยิบเชือกฟางให้ค่ะ
เราต้อง เอายัดเข้าไปเลย โอ้โหนี่ไม่ได้บีบน้ำออกเลยนะเนี่ย บีบเข้าหากันให้มัน ให้มิดตัวที่เรา เดี๋ยวก่อนอันนี้เดี๋ยวยังไม่มิดโอ้โหอันนี้
อืม น้ำเยอะ
น้ำไม่ได้บีบน้ำออกเลยมั้งเนี่ย เอามีดมัน เราต้องผ่าให้ขุยมะพร้าวมันแยกจากกันด้วย
อ๋อ
เราจะคือนี่หุ้มให้มันมิดที่เรา
อ๋อต้องเอาสองฝั่งมาชนกันเลย
เอาห่างกันหน่อยประมาณนี้ เหมือนกับเรามัดข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
มัด
มันแน่นๆ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
มาดิ ปึ๊บ
โอเคิ
เล ศ
ครับ หลังจากนั้น 45 หรือถึง 50 วัน เขาก็จะแตกราก และเราต้อง ถ้า แห้งเราก็จะมีฉีดน้ำพรม
อืม
อืม
ดูแลด้วยการฉีดน้ำ พรมให้ขุยมะพร้าว
เสียอกเสียใจในกาม
มีความชื้นอยู่ตลอด
ใช้เป็นขวดสเปรย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มัวไม่นานก็จางขอให้ใจเจ้าจงแน่นิ่ง โลกนี้กว้างใหญ่ไม่มีใครสมใจทุกสิ่งไขว่คว้าหาความจริงคือสิ่งที่ควรทอดหัก พักลง ที่นี่ก่อนนะเธอ ยิ้มสู้สิ ให้เธอแน่นหนัก จบไปแล้วเรื่องเก่าๆจงหยุดพัก ยังมีคนที่ยังรักและคอยห่วงใย ตัดอกตัดใจเสียบ้างนะคนดีเมื่อวานช้ำวันหน้าอาจดี เริ่มอีกทีก็ยังไม่สาย อย่าลงไปจมกับความช้ำมันกัดกร่อนใจมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
สนใจการทำการเกษตรนะครับ
โลกยังสดใส
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการ ดูแลลูกฝรั่งแล้วก็ห่อนะครับ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์การห่อฝรั่ง การอุปกรณ์ห่อฝรั่งเราก็จะมี แม็กกระดาษและก็ถุงที่เราจะใช้ห่อนะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเรียกดูลูก ที่เราจะห่อได้นะครับ ลูกที่เราจะห่อได้ก็จะประมาณ เหรียญ5 บาทถึงเหรียญ10 บาทนะครับ
ก็ประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกเล็กๆห่อไม่ได้ เพราะว่าที่ผม เคยห่อมาแล้วครับลูกเล็กกว่านี้
อ๋อ
อ่า
เขาจะต้านทานอุณหภูมิความร้อนไม่ได้ ทำให้ลูก เหี่ยวแห้งไปเลย แต่ถ้า ลูกโตกว่านี้ห่อได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ มันก็จะมีแมลงเข้าไปกัดกินบ้างข้างใน เราเลยเรียกห่อลูกประมาณ เหรียญ5 บาทถึงเหรียญ10 บาท
แล้วห่อเพื่ออะไรอะ
เพื่อไม่ให้มีแมลงเข้าไป เจาะ
อืม
ไปเจาะกินข้างในไม่ได้ไปเน่า
กินข้างใน ใช่ เพราะบางลูกนี่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะพอเราไปผ่ากินเนี่ยจึงจะมีแมลงอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
ใช่ วิธีการห่อก็ไม่ยากครับนี่เราจะเห็นจุกก้นเขาเนี่ยเราต้องทำเอาออกทำความสะอาด เราจะทำความสะอาดก่อน ถ้าลูกเขามี เพี้ยขาวๆหรืออะไรเราก็ต้องทำความสะอาดออกให้หมด
อืม
เพื่อที่จะให้ลูกฝรั่งเราได้สวย ผลออกมาผิวงาม เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเรา จะฉีดด้วย RD 251ฉีดพ่นไปที่ลูกก่อน นี่คือเราผสม RD มาแล้ว สาร RD ตัวนี้จะทำให้ผิวฝรั่งใส ผิวเรียบ
แล้วอาดีนี่ผสมปริมาณเท่าไหร่ต่อเท่า
1 ซีซีต่อนี่กัน
ตอนเนี่ย ที่นี่ใช่ไหมครับ
ต่อ ใช้แล้วก็ผสมน้ำขึ้นมาให้ได้ขนาดนี้
อื
เราหยดไป 1 ซีซี
ม อืม
พอเราฉีดพ่นเสร็จปุ๊บเราก็จะมีถุงนะครับถุงที่เราได้เตรียมไว้ ใช้ถุง
ถุงหิ้ว
6x14 ใช่ถุงหิ้ว ถุงที่เราใช้จะเป็น 6x14 แล้วเราก็จะตัด มุม แล้วก็กางเพื่อให้มีอากาศ
อืม อ้าวแล้วอย่างนี้แมลงมันไม่เข้าไปอะคะ
ไม่เข้าเพราะแมลงเขาจะไต่ตามต้น
อืม
ไต่ตามกิ่ง เราก็จะสวม แล้วเราก็จะ
มา
ขอ ก็จะประมาณนี้
อ๋อ
นี่เราก็จะดึงให้แน่นหน่อย พอได้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะมีกระดาษ ที่เราเตรียม นี่จะเป็นกระดาษ ที่สั่งมา แต่บางส่วนเขาก็จะใช้หนังสือพิมพ์มั่งอะไรมั่ง
กระดาษนี้มันกระดาษอะไรก็ได้ กระดาษ A4 ได้ไหม
กระดาษ A4 มันต้องเป็นของเขาโดยเฉพาะนะ
อ๋อต้องเอาไปใช้สำหรับการเกษตรโดยเฉพาะ
ใช่ นี่เราก็จะ เอากรรไกรหนีบ ไปสักนิ้ว เพื่อที่เราจะมาสวมตรงนี้
อ๋อให้มันชิด
ใช่ พอสวมได้เงี้ยเราก็พับ
แล้วก็แม็ก
แล้วก็มีแม็กอยู่ ก็จะได้ลูกประมาณนี้ เราก็จะได้หนึ่งลูกละ
อืม
ฝรั่งเราก็จะผิวสวยแล้วก็แมลงไม่เข้าไป เอาเดี๋ยวลองน้องๆลองทดลองทำไหม
ถ้าเอ่ย
ไป
ไอ้ทำ
เอ่ยลองทำ
เราไปเรียกลูก
โอ้
ฝรั่ง
พริกเต็ม ลูกนู้นได้ไหมคะ
ลูกมันก็ได้
หาใกล้ๆไหม
นั่นไง
คือต้องข้ามคูน้ำไป
ไม่
ต้นฝั่งโน้น
ตรงนี้
ลูกนั้นก็ได้
นี่ไง
พี่ถือ
เห็นไหม
แป๊บนึงเลิฟแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน
เฮ้อ
ไหนวะ
นี่
ขั้นตอนแรกเราต้องถ้ามีใบอยู่ตรงนี้เราก็เด็ดออกก่อนตึ๊บ
เด็ดอันนี้ออก
เอาละ พอแล้ว
แล้วก็เช็ดตูด
พอแล้ว
แล้วก็
ทำความสะอาดลูก
เอาเล็บแคะ
เขาเรียกจมูกมันลูกเรียกตูด
<laughs> จมูกฝรั่ง
ภาษาพื้นบ้านเรียกตูดเลย
อย่างนี้ได้ไหมคะ
โอเค
แล้วก็
แล้วก็
ถุงพลาสติก
ฉี ดก่อน
ฉีดน้ำด้วย RD 251ผสมน้ำ
กี่ปื๊ดคะ
นี่
เราตามใจชอบ
ไปเลย
โอเค
ต่อไป
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะ
ถุง
ถุงพลาสติก
ใช่
ใช้ถุง
สวมยังไง
สวม
สวมอันนี้ออกเหรอคะหรือว่า
ไม่สวมเข้าไปเลย
ไม่ นี่ตรงนี้
สวมเอาปากถุง
ตรงนี้ตรงนี้
เอาปากเข้าไป
สวมเข้าไปในลูก
ปากถุง
เลย
เลย อ๋อเราต้องจับ มันจับอย่างนั้น
จับหูมันอะ
เราต้องจับหู
หู
อ่าน สวมเดี๋ยว พับ
ม้วนม้วน
ม้วนหนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยมัด
ม้วนไงอะคะ
โอ้มดก็เยอะเนาะสวนเรา
<laughs> มนต์จากกินฝรั่ง
แบบนี้อ่ะมัด
แล้วก็มัด ดึงให้แน่น
ไม่ต้องแน่นจนอู้ย
ต้องมัดแน่นๆนะ
ก็แน่นเกิน แล้วก็
เสร็จแล้ว กระดาษ อ๋อ เย็บเข้าไปประมาณนิ้ว
แล้วก็
สวม
ให้มันขาด
สวม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สวมแต่ข้างบนสวมลง ใช่ พับเข้าหากันทีนี้ เดี๋ยว ดูก่อน จะพับเข้าหากันแล้วก็บีบ ให้เป็นตะเข็บ เพื่อความแน่นหนาแล้วก็หนีบด้วยแม็ก <laughs>
เอาไหม
ได้ไหม
โอเคได้
โอเค
เฮ้ยเก่ง
ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่าย
ก็ไม่ยากเนาะการ
ไม่
ไอ้
ทำเกษตร ครับแล้วนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กๆนักศึกษา ก็นำไปใช้ หารายได้เสริม หลังจากหยุดเรียน ครับ มีอะไรสอบถามไหม
ทำไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มี
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคืออาหารเสริม ผลิตภัณฑ์
RD 2551
2 5 5 1
ทำให้ฝรั่งเราติดผลต่อเนื่อง ลูกดก
และรสชาติหวานอร่อย
ครับ ฝรั่ง
ว่าไงนะ
สุขสบาย
กำไรเต็มสวน
เพื่อเกษตรกรไทยทุกคน
อยู่ดีกินด
อยู่ดีกินดี
ี
RD 2551
มูลนิธิ Dr.
มูลนิธิด็อกเตอร์
กร สุขเกษม
ช่วยเกษตรกรได้ ทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็น สวนฝรั่งสวนมะม่วง
ต้นมะนาว
ต้นมะนาวแล้วก็เป็นพืชไร่ มันสำปะหลังข้าวโพดข้าว
ข้าว
อ้อย ครับ 086 328 0914 ท่านดร.กร สุขเกษมเพื่อเกษตรกรไทย ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ควรคะนึงถึงทางทอดยาวผ่านเลยลา
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี